ครับผม สวัสดีครับช่างปาร์ค แสมสารครับ วันนี้มาดู ตู้ไลเล่นะครับ 12 นิ้ว SPM ครับผม รุ่น LT12 นะครับ รุ่นยอดฮิต เสียงดีครับ เมื่อกี้ลองแล้วเสียงดีมากๆครับ มีเข้ามา 4 ใบครับผม 4 ใบสภาพสวยมากครับ สภาพสวยมากๆ มากมากๆเลยนะครับผม ครับ ก็มีริ้วรอยการใช้งานนิดหน่อยครับ เสียงแหลม ถามกันมาเยอะนะครับ เปิดให้ดูแล้วครับผม แหลมเป็น2ตูดนะครับ เสียงแหลม2ตูด ใบละ2ตูดนะครับ เป็นแหลมคู่ แหลมเบิ้ล แหลมเบิ้ล เสียงดีครับ ราคานะครับ ใบละ 6,900 บาทนะครับผม ในคลิปเลยนะครับ ฟังในคลิปเลย ใบละ 6,900 บาทนะครับ มี 4 ใบนะครับ พร้อมกล่องนะครับผม กล่องยังอยู่นะครับ กำลังชั่งใจอยู่นะครับ ว่าจะเก็บ LT ไว้ขาย SV ดีไหม <laughs> เดี๋ยวลองฟังเสียงครับผม ลองฟังเสียงดู เป็นซาวกลองนะครับ เผื่อลง YouTube จะไม่ติดลิขสิทธิ์ ครับ ก็ฟังคร่าวๆไปก่อนนะครับ ก็มี สินค้าครับมานำเหนอ เป็นดอกระห่ำนะครับ ดอกระห่ำ15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว เป็น sub bass นะครับ เป็น sub 15 ก็หายากพอสมควรนะครับ เป็นรุ่น Raptor นะครับระห่ำรุ่นนี้เป็น Raptor Voice 4ก็คือได้มาเป็นดอก เหมือนเขาโมยก Voice มานะครับ ก็มีรอยเปิดหมวกมา มีรอยเปิดหมวกมาแล้วก็ เหมือนเขาไปถอดโมมาครับ แต่ว่าใช้งานปกตินะครับ ไม่เบียดไม่อะไรนะครับ ทั้งสองดอกเลย โอ้ยหนักครับ มันจะเป็นสเปคเดียวกับ 18 Raptor ครับ แต่ว่าเป็นรุ่น 15 นิ้วอันเนี้ย จะลองไม้มาแบบนี้ครับ ใช้งานปกติครับ เห็นเขาว่าโมมาให้เบสมันลึกขึ้น ครับ เจ้าของเก่าแจ้งมาว่าแบบนั้นนะครับผม เอาไปเลยครับ ดอกละ1,600 ครับ ดอกละ 1,600 ครับ ดอกละ 1,600 ยังไม่รวมส่งนะครับ ดูแม่เหล็กนะครับ รุ่น Raptor นะครับ Raptor 15 นิ้ว เป็นดอก sub bass โดยเฉพาะนะครับ Voice 4 นิ้ว รุ่นนี้เป็น Voice 4 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว Voice 4 นิ้วครับผม ของละห่ำ ดอกละ 1,600 นะครับ สนใจก็ โทรเข้ามานะครับ แล้วก็ เป็นชุด สายไฟนะครับ สายไฟเรียกว่าสายไฟโละดีกว่า สายไฟโละ ก็กองนี้ 600 รวมส่งนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ มีสาย multi-core ให้ด้วย สาย multi-core ก็นี่หลายเส้นอยู่เนี่ย ครับ ก็แถมให้ไปเลยครับ สาย multi-core ก็มีสายไม้ยาวก็มีนะครับ กองนี้ครับ 600 รวมส่ง ส่วนปากครับ ปากไลเล่ อาจจะใส่ ได้ตั้งแต่คอม 34 44 50 750 นะครับ ใส่ได้หมดเลย เหลือปากเดียวครับ อยู่นานมากแล้ว เอาไปปากละ 600 รวมส่งครับผม เหลือปากเดียว แล้วก็ network ครับ network ผมจะบอกให้ว่า ครับ network นะครับ สเปคเหมือนตัวนี้เลยนะครับ ตัวละ 600 ครับ มี 4 ตัวที่แรกผมจะมาทำปากไลเล่ ทำตู้เองนะครับ ไป demo คิดไปคิดมาแล้ว หมดเยอะครับ ใช้ตู้บริษัทดีกว่า ตัวละ 600 ครับผม แล้วก็ จะเป็น mix Alto นะครับ mix Alto รุ่นตามนี้เลย ครับ ก็สภาพก็พอดูได้ครับผม ตัวนี้ ใช้งานปกติครับทุกฟังก์ชันใช้งานปกติทั้งหมดนะครับแจ้งมาว่าอย่างนั้น แต่มีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เสียครับผมเสียดายมากเอฟเฟกต์เสียเสียงดีด้วยนะครับ Alto ก็ Alto เอาไป 2,900 รวมส่งครับ ตัวนี้ถ้าใครเอาจริงก็ ไหวราคา ไหนก็โทรมาครับหรือว่า add ไลน์มาครับเหมือนเดิม ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีอีก มีอยู่อีกฝั่งหนึ่งยังอยู่ครับ ตู้เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวนี้ก่อนข้ามดอกไปเฉยเลย เป็นดอกระห่ำนะครับดอกระห่ำ เอาเป็นดอกมือหนึ่งนะครับใส่ในตู้ใส่รองในตู้ ครับ ดอกละ 3,900 ครับดอกระห่ำนะครับ18 นิ้ว104สเปค 1,600 วัตต์ครับ แม็ก 1,600 วัตต์ 1,600 วัตต์104 นิ้วนะครับก็ตัวนี้ ถือว่าแรงครับแรงเลยทีเดียว105 105บางตัวนะครับ105บางตัวถ้าไม่ดีนะไม่ดีจริงๆนะครับโดนนะครับตัวนี้เล่นหงายท้องเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปดูตู้ครับผม ตู้เทอร์โบ เปิดไฟแป๊บหนึ่ง นี่มาแล้ว เทอร์โบครับเป็นเทอร์โบ70นะครับ เป็นเทอร์โบ70เป็น ของช่างแม็กสุรินนะครับพอดีผมขออนุญาตช่างแม็กมา ติดโลโก้ตัวเองขายนะครับผม เป็นของช่างแม็กสุรินนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ มี อยู่4ใบครับผม มีอยู่4ใบ สัดส่วนนะครับกว้าง54สูง72ลึก80ตัวนี้2ใบล่าง2ใบล่างก็จะใส่ดอก ไว้นะครับเป็นตู้มือหนึ่งดอกมือหนึ่งเลยนะครับดอกระห่ำรุ่นเมื่อกี้นะครับแต่เป็นตัวอัลฟารุ่นเก่า ครับผม ก็ตู้เปล่านะครับตู้เปล่าใบละ 3,300 บาทนะครับ ตู้เปล่าใบละ 3,300 บาทครับ ดอกก็ 3,900 ครับแต่ถ้าเกิดเอาทั้งหมด4ใบนะครับ เอาทั้งหมด4ใบก็ ลดให้ได้นิดหน่อยครับเพราะว่า ของมือหนึ่งมันไม่ค่อยได้กำไรมากเท่าไหร่ครับผม ทีแรกก็กะจะเอาชุดเนี้ยแหละครับไป demo แต่ทีนี้ตู้มันมีหลายชุดก็เลย เอาอีกชุดหนึ่งไปครับเลยแบ่งขายออกไปก่อนครับผม แล้วก็เป็นตู้เสียงกลางนะครับ ตู้เสียงกลาง สวยๆเลย อันนี้ถูกครับ ถูก คู่ 3,500 ครับ ไม่อัดแท้นะครับ ชุดแขวน 3 จุด ชุดแขวนโรงงานนะครับ ตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์ใส่ ดอก 12 นิ้ว เสียงแหลมเป็น ปาก Point Source ก็ได้ เป็นแหลมตอง8ก็ได้ครับ มีเบ้าแหลมตอง8อยู่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ขออนุญาตเรียวๆเลยนะครับผม พาไปดูตู้เทอร์วีนะครับ ของช่างแม็กสุรินทร์นะครับ ครับเดี๋ยวพาไปชม ครับเนี่ยครับหน้าร้านมีอยู่จริงนะครับผม ก็ เนี่ยครับตู้เทอร์วี ช่างแม็กสุรินทร์ใบนี้ชุดนี้ครับ4ใบนี้ ผมบอกแล้วครับ <laughs> ว่าตู้มันมีเยอะมีหลายชุดครับ ตู้เทอร์วีช่างแม็กสุรินทร์นะครับเป็นผู้สนับสนุนมาก็ บอกว่าโพสต์ขายฝากขายได้เลย ตู้เปล่านะครับใบละ 3,700 นะครับช่างแม็กให้ขาย 3,700 นะครับปกติ ราคาอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับงานตัวท็อป ของช่างแม็กสุรินทร์นะครับ เป็นตู้เทอร์วีนะครับสูตรใหม่เลย เป็นตัวท็อปนะครับขอบเหล็ก หูยกก็เป็นหูยกเหล็กนะครับอยู่ข้างใน ส่วนใครจะดูเพิ่มเติมก็ add ไลน์ หรือโทรมานะครับมาสอบถามได้เป็น18 นิ้วนะครับ ตะแกรงปั๊มติดฟิลเตอร์ให้อย่างสวยงามตู้เป็นตู้มือหนึ่งนะครับลง demo งานเดียว ลง demo เมื่อวันอาทิตย์ที่8 กันยาที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครเคย ไปดูงาน demo เห็นชุดนี้เปิดก็นี่แหละครับตู้ชุดนี้เลย ตู้เปล่าใบละ 3,700 บาทนะครับ ส่วนดอกด้านใน ก็เป็นดอกตูมตามนะครับตูมตาม18 นิ้ว105 นิ้ว แม่เหล็ก1ชั้นนะครับใหญ่ๆแม็ก 2,200 วัตต์นะครับ แรงแรงมาก power ดันเหนื่อยเลยครับดันแทบไม่ออก ดอกแรงจริงครับ ครับผมตู้เปล่า 3,700 นะครับ ดอกละ 6,500 ครับ ดอกตูมตามนะครับสภาพสวยนะครับผ้าตึงๆอยู่เลย ดอกละ 6,500 บาทนะครับ ส่วนตู้ชุดนี้ก็จะเป็นตู้ที่ไป demo วันแรกนะครับผม ก็ของช่างแม็กสุรินทร์เช่นกันนะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ ก็เลยขออนุญาตติด เป็นโลโก้ตัวเองนะครับ demo ตัวนี้ก็สนใจก็ จัดได้นะครับแต่ก็อยากเก็บไว้ใช้นะครับผม ดอกด้านในก็เป็นระห่ำนะครับ เป็นระห่ำไว้5 2,000 วัตต์ ระห่ำ18ไว้5 2,000 วัตต์นะครับ ก็จะขายยก4ดอกเลยนะครับดอกละ 4,300 บาทครับ ดอกละ 4,300 บาทคลิปที่แล้วผมเคยลงอยู่นะครับถ้าใครอยากเห็นดอก ดอกละ 4,300 นะครับลองเลือกดูครับผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ละงาน ครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่ง คอลัมน์นะครับใบละพันครับ เป็น4นิ้ว4นิ้ว4ดอกนะครับใบละพัน เอาไปเลยนะครับใบละพัน ก็ไม่อยากเก็บแล้วครับ เยอะเหลือเกิน4นิ้ว4ดอก ไปเลยครับใบละพัน ครับ ก็ตามนี้ครับสินค้าก็เหลือไม่มากครับ พอดีงาน หน้าบ้านเยอะครับเลยไม่ค่อยมีเวลา ส่วน ชุดนี้ก็เป็นของผมเองนะครับที่ใช้ demo เข้าปีที่3แล้วนะครับเข้าปีที่3แล้ว ปีที่2หรือปีที่เกือบ3ปีแล้วครับที่ใช้ demo อยู่ยังไม่มีขาดไม่มี ปัญหาอะไรนะครับ ก็มั่นใจครับ SPM ตัวนี้นะครับ ผมจะบอกได้เลยว่า demo ได้ 100% นะครับ demo ได้ 100% สบายๆนะครับเปิดหวานๆเพราะๆเปิดโหดก็ได้นะครับเราก็จัดการในคอร์ส เอานะครับ ตัวขับกลางผมก็จะใช้แค่ TDK นะครับใช้แค่นี้ TD 13 บ้านๆนะครับ จุดนี้ทำงานได้เปิดฟังเพลงได้ทั่วไปนะครับ ส่วนทาร์ปอยู่ในแหลกนะครับ ก็ตามนี้ครับผม คลิปนี้14 นาทีแล้ว ก็ Facebook ผมก็ปาร์คเถ้าแก่น้อยนะครับ ส่วนเบอร์โทร 0926454992 นะครับ ไลน์ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ดึกแล้วครับขอลาไปก่อนนะครับผมปิดเครื่องก่อน ครับ เปิดไว้นานแล้ว ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวให้ชมอีกรอบนึง ครับจัดไปเลยครับ4ใบ 6,900 ใบละ 6,900 นะครับพร้อมใช้งานถูกนะครับ ตอนนี้ 8,900 9,000 แล้วนะครับผม โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ